แล้วนะครับ เรายังเล่นซ่อนแอบอยู่นะครับ เดี๋ยวมาตัดก่อน
ออกไปอยู่กับผมหน่อย
โอเคครับ ไม่มีแล้วครับ
จะปาหินนะครับเพื่อเป็นสิ่งบ่งบอกว่าเขาอยู่แถวๆนี้ ผมจะปาหินนะครับ
เฮ้ยระวังรถด้วยอับนูนระวังรถ โอ้เขายิ้มใส่ด้วย เขาทำหน้าโคตรเอ๊ะเลย
ตอนนี้น่ากลัวมากใช่ไหมครับ
ใช่
ตัง
ไปแอบที่บ้านไฟดี้ก่อน
ไอ้นู่นก็มีตัง
โอเคไหม ไปแอบที่บ้านไฟดี้ก่อน เดี๋ยวมาตัดคลิป ตอนนี้ผมเห็นใครก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นด้วย เห็นไหมเห็นไหม มันผีด้วยอ่ะ มาเร็ว
ผมจะมาชมมายากลนะครับ
มันมาเร็วด้วยครับ มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น อาจจะไม่เห็นนะครับ แอบอยู่ อะไรแบบ รอดเฉย รอดเฉย อุ้ยโคตรดีเลยอะ รอดเฉย รอดเฉย มันหายไปแล้ว
ไปเอง
เฮ้ยเฮ้ย เอ็มดีเดี๋ยวเราเอ็มตรงนั้นเดี๋ยวเราเอ็ม ไอ้โดนจริง ไอ้เดี๋ยวเล็กเดียวเชื่อไหมเราเอ็มเดี๋ยวมาเนี่ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ